นะครับ จนกว่ากรรมการจับนะครับ ผมนะจนกว่าพยายามไอ เขาโบกมือผมถึงยอมถึงแพ้นะครับ เพราะคนอย่างผม ไม่ว่าเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้นะครับผมสู้จนขาดใจนะครับ ไม่ยอมบนเวทีอยู่แล้วนะครับ ไปเที่ยวไหนมาสีดาบนมุงครับพี่โตพี่โตครับชกที่กรุงเทพนะพี่โตไปดูไหมครับชกที่ไหนผม
ดอนเมือง
ดอนเมืองพี่โตพี่โตไปเที่ยวนะครับ ไปเชียร์หน่อยนะพี่พี่โตไปปุ๊บพี่โตก็ต้องมีให้5,000อยู่แล้ว พี่โตตำรวจพี่ชายผม ค่าทำแผนเด้อ อะไรวะ ค่าอะไรวะพี่โตว่าอะไรวะ
ค่าทำแผน
ค่าทำแผนนะพี่โตนะพี่โตอาทิตย์น้อยไฟนี้นะครับกลุ่มสุดใจก็ต้องมี5,000แล้วพี่โตผมเนี่ยพี่ชายผมเสื้อแดงนี่เลยลิเวอร์พูลนะครับรักเป็นสุดใจเลยก็ลิเวอร์พูลนะผมอายุแต่ก่อน นะครับผมตอนคบกับพยาบาลนะครับ ตอนคบกับพยาบาล
อ๋อ
<coughs> ผมคบกันตั้งแต่อายุ16ปีนะครับ ตั้งแต่มันอยู่ม.4 นะครับ16ปี ผมเลิกกันตอนอายุ26อย่าถามผมเรื่องนี้ได้ไหม ไอ้พงไปโน่นเลย อันนี้ข้าวไปเดี๋ยวพี่ก็เอารถมาส่งเอง
ไปไหน
กินข้าวไปตึกพี่
ก็ไปตึกพี่ไง
โน่นเลยเฮ้ย อย่าพูดเรื่องพยาบาลได้ไหม
ตกลง เอาพี่นอนไหนนอนบ้านนอน
ต่อยกับต่อยกับกันเปล่าต่อยกับ เปล่าต่อยกันบ่บ่สู้ดอกบ่ตีกับเจ้าดอก ชนะ ไอ้10,000มึงดูพี่โตดีครับพี่ชายผมพี่โตนี่
อ๋อ แค่ไว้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 
ครับพี่โตนะครับพี่โตบอกว่า
หลักฐาน
ชนะได้ เอาไป10,000แต่มันเก่งพี่โตมันสูง แต่เราก็ต้องสู้มันนะพี่ขอบคุณพี่โตนะครับชายโตนะครับ ภาษาอังกฤษตัวอย่างนี้ตัวเขาเรียกว่าตัวไหนพงเบา
รอเลยมันไฟเขียวไหมเนี่ย
มึงไฟเขียวไฟแดงอยู่แล้วมึงก็เหยียบเนี่ยก็เหยียบ้
โอ
เบา
ไม่ทันเลย
นี่ครับผมขอบคุณพี่โตด้วยนะครับนี่ภาษาอังกฤษนี่อ่านว่าอะไรพง
แม่งแดง ไหน
นี่เสื้อแดงนี่ครับผม
โตไง
นะครับพี่ชายโตพี่โตนะครับ นี่กลุ่มสุดใจผมนะครับ ให้มาแล้ว10,000 บาทเย้ จะสู้เต็มที่ครับพี่โตเหลืออีก16 วันพี่โตไปด้วยนะพี่ นะครับพี่โตไปเที่ยวนะครับ เข้าฟรีได้ไหมคนไทยไม่เชียร์วันฉลอง
พี่เข้าไปหมด
พี่โตมาไปเที่ยวนะพี่ครับรายการใหญ่อยู่ออกช่อง18พี่โตมาแล้วเชื่อไหมพี่โตไม่เล่นการพนันนะครับ นอกจากบอลเตะนะครับ <laughs> พี่โตจะเล่นแต่ลิเวอร์พูล <laughs> นะครับขอบคุณพี่โต <coughs> นะครับอัดฉีดผมมาแล้ว10,000 บาทดูดิครับ คนรักผมก็มีเยอะแล้วก็ขอบคุณพี่โตอีกรอบเลย อัดฉีด10,000 บาท แล้วก็ออโต้จุดอาวันด้วยนะครับอัดฉีด50,000 บาทแล้วนะครับเป็น60,000แล้วดูดิขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ผมนะผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะใครอัดฉีดผม นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนสจ.ต้งปลายจีนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สจ.ต้งปลายจีน แล้วก็ลูกพี่ผมเสี่ยแขกนะครับ แล้วก็ลูกพี่ผมอีกคนนึงก็คือสจ.ต้งปลายจีนนะครับ ก็ให้ผมตลอดแล้วก็แฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายโตด้วยนะครับ ไปเที่ยวด้วยกันไปไหนก็ อาทิตย์เห็นไหมอาทิตย์มาแน่
ใช่
10,000 บาท
เบิกก่อนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาชนะอย่างเดียวขอบคุณพี่โตชกวันไหนครับผมชกวันที่10นะครับช่อง18นะครับผมช่อง18รายการคุณกบนะครับขอบคุณคุณกบด้วย
5 โมงเย็นเวลา5 โมงเย็นรอบต่อย
วันฉลอง มวยเริ่มชก5 โมงเย็นนะครับชั่งน้ำหนักอีกวันหนึ่งนะครับวันฉลองเย่ๆขอบคุณครับนะครับแล้วก็มีคนอัดฉีดมาแล้วตอนนี้ 60,000 บาทแล้วเย่ สู้ไว้หลองเก็บแค่ไหนมึงก็ต้องสู้เลือดเต็มหน้ามึงก็ต้องสู้คน ผมเคยแตก35 เข็มนะครับต่อยกับเป็นไทยนะครับแตกโน่นแตกนี่แตกหมดนะครับผมก็ยังสู้ อยากกินซอยจุครับผมมึงมาเลี้ยงบ้างนะมึงมาเลี้ยงบ้างนะไอฉัดเพชรสจะต้องไปกินนะ เราค่ายเดียวกันนะสีเสื้อกันนะแต่มึงอย่า
เอ้ยมันอยู่ไหนพี่ไม่เห็นเลยวะ
แม่งตั้งแต่ชนะหายเลยเนี่ยขี้งกเฮีย
มันมายังวะ
แกล้งยืม13,000มันกูแกล้งยืมมึงเฉยแหละมึงให้กูจำไว้ มีพักงานครับรถส่วนตัวเย่ไปฉีดยาบำรุงด้วยกันครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับออโต้จุดอาวันนะครับที่ผมปักหมุดแล้วก็พี่ชายโตนะครับใส่เสื้อสีแดงนี่เลยอาชีพผมมาแล้วเป็นพี่ชายน่ารักมากนะครับอยู่ในกลุ่มสุดใจแต่ไปเที่ยวด้วยกันพี่โตก็จะโกน โกนแบบนี้เลยนะครับผมพี่โต <laughs> นะครับผมสู้เต็มที่นะครับผมนะ ส่วนเรื่องที่คนไหน ดูถูกผมนะครับขอบคุณที่แฟนคลับเป็นหูตาแคปไม้ก็เยอะปล่อยมันเถอะครับแต่บางทีเห็นแล้วมันก็แค้นอยู่นะครับก็จะสู้ให้เต็มที่นะครับขอฝากหน่อยนะปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศ50 บาท80 บาทหมูเนื้อแดดเดียวพร้อมจัดส่งนะครับของสะอาดสะอาดของมาจากเขื่อนลำปาวพ่อผมทำเองเลยนะครับสูตรนี้แล้วก็ขอบคุณออโต้จุดอาวันนะครับผมการเงินสะดวกการเงินมั่นคงมากนะครับก็คือออโต้จุดอาวันนะครับนะ สอนเรื่องพยาบาลไม่เนี่ยอย่า ยังบ่จบ พยาบาลมันเอาเงินผมกับไอ้ ผมไปต่อยไฟไหนมันก็ไปรออยู่หน้าประตู สมัยก่อนผมเล่นการพนันก็ไม่เป็นอยู่ลุมพินีมันเอากระเป๋าไปใส่เอาแต่เงิน ส่งให้พ่อผมที 5,000 2,000 3,000 แต่มันเจ็บหมด ผมจะไปซื้อที่ซื้อบ้านเป็นหลัง ซื้อรถมันก็บอกว่าอ่านหนังสือไม่ออก10 ปีแล้วผมก็ไม่ลืม อีพยาบาล แต่ก่อนอยู่ค่ายศิษย์โซนห้องค่าตัวเขาไม่หักเลย ให้ตลอดแล้วไม่ค่อยแพ้ด้วยและเดิมพันตลอดด้วย เสียเชนูให้ทองที5 บาท7 บาทซ้อให้อีก แต่ผมมาอยู่พีเคลูกพี่ก็ให้ผมเยอะเสียแขกแต่ผมเริ่มเล่นการพนันเป็น ผมเลยไม่เหลือเพราะผมคบเพื่อนเหี้ยๆพาผมเข้าบ่อน บ่อนพระราม 3พาผมไปเล่นผมเตะก้านคอ ปืนกลผมได้เกือบ300,000ทองอีกเหรียญแต่ทองไอ้ผมพาไปปั่นมะคาร่าบอลคืนเดียว ตอนเข้าไปมันก็เรียกผมเสี่ยหลวงเสี่ยหลวงมา แต่พอกลับแม่งเหมือนหมาเลยไอ้พงพาผมไป สวัสดีนุ่มนะครับผมสารคามนะครับอ้าวเรื่องพยาบาลมันก็ยังอยู่ฝังใจแหละช่างมันเถอะนะครับมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้10
ผ่านไปแล้ว
ปีแล้วนะครับ10 ปีก็ผ่านไปแล้ว
ในพลราชการ
แต่ก็แค่แย่เล่นนะครับแย่ขำๆนะครับบางทีมันเข้ามาดูหรือญาติมันเข้ามาดูให้มันสะดุ้งบ้าง เย่ นะครับให้ผมไปฟ้องทนายกูฉันได้รู้จักทนายอยู่ตะกี้ถ้ากูรู้จักทนายกูแม่งไปหาทนายที่ดังๆตอนนี้แล้ว มันบอกว่าเสน่ห์มายา ทองผมแม่งที5 บาท3 บาทเนาะมีแต่เส้นใหญ่ๆผม
ทำบอกให้ฟ้องไอ้อาจจะหายไปฟ้องทนายเอา
เลิกถามผมเรื่องพยาบาลนะมูเจ้านะ อย่าถามผมเรื่องพยาบาลนะทีนี้ นะครับก็คนไหนอยากสั่งปลาร้าผมให้กำลังใจผมปลาร้า50 บาท80 บาทนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมไปใช้กันเนาะครับไปฉีดยาบำรุงครับกำลังกลับครับพี่ครับไปฉีดยา กับขวัญหมอพนมนะครับผมนะ น้ำเป็นว่า ให้อีก100,000เย่พี่น้ำแกก็แซวเล่นนะครับผมพี่น้ำแกก็เป็นคนอัธยาศัยดีดาราไม่ถือตัวเนาะแกระดับเป็นพระเอกสุดยอดซุปเปอร์ตาร์นะขอบคุณพี่น้ำด้วยยังพูดถึงชื่อวันฉลองอยู่ แล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสจโต้งปลายจีนนะครับเสแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไม่ว่าผมจะอยู่ถึงปีไหนต่อยได้ถึงปีไหนผมก็เคารพค่ายผมไม่ว่าผมอยู่ค่ายไหนผมไม่ลืมบุญคุณแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นศิษย์ซ้อน้องนะครับต่อยเสร็จให้ที5 บาท7 บาทให้เงินทีค่าตัวแล้วก็ลูกพี่ผมอีกเสแขกนะครับผมช่วยผมไม่ว่าจะผมเป็นหนี้ ที่ละแสนที่ละ7-8 หมื่นแกก็ หาใช้ให้ผมสมัยก่อนสมัยนี้ลูกพี่ก็ให้อยู่นะครับผมเวลาขอลูกพี่ <laughs> ให้อะไรผม
ไอ้ควาย
ให้อยู่ลูกพี่ก็ให้ผมนะครับถ้าขอลูกพี่เราไม่มีกินนะลูกพี่ขอลูกพี่ลูกพี่ก็ให้เพราะว่าเสี่ยแขกไม่เป็นคนใจร้ายเพราะว่าผมกับลูกพี่อยู่กับลูกพี่มานานเสี่ยแขกนะครับผมเลี้ยงผมตั้งแต่ปี53หรือ54ตอนผมอยู่ศิษย์สาวน้องนะครับลูกพี่ก็จะแอบ เอาแม้จะเป็นรังนกแม้จะเป็นแบรนด์ให้ผมนะครับให้ป๋าโชคเอาไปผมแล้วก็ รองเท้านะครับผมที่ลุงพี่ก็จะให้ผมไฟละคู่ละคู่เสื้ออีกให้ผมตลอดนะครับโอนเงินให้ผมค่ากินค่าใช้อีกก็คือเสี่ยแขกสมัยก่อนแกเลี้ยงผมแต่ปี54 55คำว่าสู้คนแล้วแกก็ชอบแกก็โอนตังโอนอะไรให้เสี่ยแขกให้ผมยังจำได้หมดทุกอย่างนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็อยากเบิกลูกพี่อยู่ครับลูกพี่ครับผมเบิกค่าตัวก่อนได้ไหมครับเนี่ย สัก20,000ครับลูกพี่ คิดถึงพี่ร้องจ้า น้องต้าเย้น้องต้าจ้าคิดถึงเหมือนกันอย่าไปคุยกับไอ้แสงมณีเยอะนะแสงมณีมันชอบโทรหาตี
ป้าไงพี่
1ตี 2มึงบ้าเปล่าไอ้แสงมณีมึงเป็นบ้าเปล่ามึงโทรหาน้องตี 1ตี 2
เขาหลับไปนอนนะ
เขาหลับเขานอนมึงบ้าเปล่า ทำไม
อ๋อทีนี้ของได้ลมก็ได้ลมไหมพี่
ทำไมเวลาเขาโทรทำไม กูไม่ได้ยินเลยทำไมเวลาเขาโทรไม่ค่อยมีเวลาคุยเลยมึงบ้าเปล่าตี 1ตี 2เขาหลับเขานอนมึงประสาทเปล่าแสงมณี ตี 1ตี 2โทรหาน้องเขา อีกเยอะ นะคีกัด เข้าไปใกล้ดิเอ้ยขับรถมานะครับนะก็ขอบคุณนะครับปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็หมูแดดเดียวเนี้ยแดดเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับวาจาอะไรวันฉลองพูดจาบ่เพราะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับนะครับคนที่รักผมด้วยก็เยอะๆเฮ้ยเร็วนี่ แล้วก็ขอบคุณออโต้จุดอาวันนะครับแล้วขอบคุณพี่โตด้วยนะครับสวัสดีน้องเพชรลุงเลียงด้วยนะครับผมน้องน่ารักอีกคนค่ายมวยทีเด็ดแต่ข้าวเขาน้องน่ารักทุกคนนะ
ใช่ครับ
น่ารักทุกคนว่าเป็นค่ายมวยหลายๆค่ายขวาวน ว่าจะเป็นจิตไอ้ค่ายหลายๆค่ายทีเด็ดเก้าก็น่ารักทุกคนเห็นหน้ากันมาทักทายมากอดกันนี่คือวงการมวยที่น่ารักนะครับขอบคุณน้องๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เข้ามาแซวเจอหน้ากันเข้ามากอดมาคุยกันแต่ฮักทุกคนนะครับเด้อน้องๆไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยตีทีเด็ดเก้าเฮียตีด้วยเฮียตีก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถืออีกคนนึงไม่ว่าจะเป็นมวยที่ชกเอ้ยเลี้ยวนี่ไหม เอ้ยมึงก็ได้วนไหมวนไหม
พี่ทำไมพี่
มึงรู้เรื่องมันนี่แล้วกูตบแม่งกรามแตกเลยเนี่ย
ชั้นสองพี่ทำไมไม่
ไป
จอดวะ
ไม่จอดข้างบนมันก็เขียนไว้ของมันพี่จอดชั้นห้า FC ครับจอมโหดครับไปใส่รอบไปฉีดยาบำรุงครับนะครับขอบคุณออโต้จุดอาวันนะครับให้ผม 50,000 บาทแล้วก็พี่โตให้ผมอีก 10,000 บาทนะครับถ้าชนะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับจะสู้ให้เต็มที่อัดฉีดมาแล้ว 60,000 บาทเย้ เย้ เย้สู้มันเฮาสู้มันกัดเจ้าสู้มันสู้มัน ตายเป็นตาย
สากลสองยกนะ
สากลสองยกก็หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา
หนึ่งสองสากลสองยก
แม่งกูไม่รู้ว่าเหี้ยถ้าต่อยกูแรงกูอดเตะ
เดินลงแม่งเลย
กูไม่รู้กูเตะก้านคอแม่งเลยชิบหายโอ้ยกูมวยสลัดเนาะ
เดินลงเดียวจ่ายค่าตัวแล้วจะบอกให้
กูไม่รู้กูเตะก้านคอแม่งเลยเหี้ยต่อยกูแรงเอาดิ กูไม่ใช่มวยหมัด
เตะขึ้นไปติดพุงมาพี่
กูตวัดก้านคอแม่งบุ๊บเดียวนะ
ไม่ติดพุงมานะ
อ่ะนะครับวาจาอะไรวันฉลองพูดจาพ่อกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวนี้นะครับขอให้เจริญเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพโสธรหลวงพ่อโสธรที่ผมนับถือขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับขอบคุณพี่โตนะครับ 10,000 บาทแล้วก็ขอบคุณออโต้จุดอาวันเลยที่ปักหมุดการเงินสะดวกมั่นคงมากเอาซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ
ตรงไหนอาจารย์